หลี่เหวินตัวเอกของเรื่องที่เราจะขอเรียกสั้นๆว่าหลี่ หลี่เขาเป็นจิตรกรหนุ่มไส้แห้งที่ถูกจับในข้อหาผลิตและจำหน่ายแบงค์ปลอม ตอนนี้เขากำลังถูกนำตัวไปที่สำนักงานใหญ่ของฮ่องกงเพื่อเป็นพยานในคดีฆาตกรรม โดยมีสาวผมสั้นตำรวจหญิงตำแหน่งสารวัตรเป็นผู้ควบคุมตัวเขาไป ในระหว่างที่หลี่นั่งอยู่ที่เบาะหลัง เขาก็เอาแต่จ้องมายังกระจกมองหลังของรถ จนสาวผมสั้นสังเกตเห็นและคิดว่าเขากำลังมองหน้าเธออยู่ เธอเลยถามว่ามองอะไรนักหนาจนนั่นทำให้หลี่เหวินต้องหลบสายตาไป เมื่อมาถึงสำนักงานใหญ่ ตำรวจก็อธิบายให้หลี่ฟังว่า พวกเขาทำการสืบสวนคดีฆาตกรรมหลายคดี ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวพันกับการปลอมแปลงธนบัตรทั้งสิ้น และคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เป็นบุคคลปริศนาที่รู้จักกันในนามปรินสเตอร์ ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร ชื่ออะไร หรือแม้กระทั่งหน้าตา แถมตำรวจก็มีเพียงรูปภาพของเขาที่ถ่ายได้จากทางด้านหลังแค่เพียงภาพเดียว และยังเป็นภาพที่ไม่ชัดอีกต่างหาก นั่นจึงทำให้ตำรวจไม่สามารถตามหาเบาะแสของปรินเตอร์เพิ่มเติมได้เลย เนื่องจากปรินเตอร์ไม่เคยแสดงตัวให้ใครเห็น นอกจากลูกน้องที่ร่วมงานกัน แต่ว่าทุกคนนั้นตายไปหมดแล้ว เหลือเพียงแค่หลี่ ซึ่งเป็นลูกน้องคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็หมายความว่าเขาเป็นคนเดียวเท่านั้น ที่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของปรินเตอร์นั่นเอง เจ้าหน้าที่สอบสวนพยายามซักถามหลี่ว่าปรินเตอร์นั้นคือใคร แต่หลี่ก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรเลย สารวัตรสาวผมสั้นที่สูญเสียคนรักไปด้วยน้ำมือของปรินเตอร์ เลยขู่ว่าถ้าหลี่ไม่ยอมบอก เธอจะปล่อยข่าวเรื่องที่เขาถูกจับออกไป เพื่อล่อให้ปรินเตอร์ออกมาปรากฏตัว หลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบเธอไปว่า ถ้าปรินเตอร์รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ ทุกคนรวมถึงตัวเขาจะต้องถูกฆ่าตาย เพราะปรินเตอร์เป็นชายที่โหดเหี้ยมเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ เมื่อพูดจบหลี่ก็เริ่มสติแตกแล้วบอกว่า ให้เขากลับไปอยู่ในคุกยังจะดีสักกว่า เมื่อเห็นว่าหลี่สติแตก สาวผมสั้นเลยบอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวหลี่ไปสงบสติอารมณ์ก่อน หลี่จึงถูกจับตัวมาไว้ในห้องขัง แล้วถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นซัดไปหนึ่งทีจนเลือดกลบปาก จากนั้นพวกเขาก็เอาข้าวที่ใส่ยานอนหลับมาให้หลี่กิน เมื่อหลี่หมดสติ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาเก็บเลือด เส้นผม และน้ำลายที่ติดอยู่บนช้อนของหลี่ไปเพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วผลมันก็ออกมาว่า ดี เอ็น เอ ของเขาตรงกับเส้นผมและผิวหนังที่อยู่ในที่เกิดเหตุฆาตกรรม ตำรวจเลยบอกว่าหลี่ต้องถูกจับในข้อหามีส่วนร่วมในการฆาตกรรม และเจ้าหน้าที่ก็มีแผนจะจับตัวปรินเตอร์ โดยจะประกาศออกไปว่าหลี่หักหลังปรินเตอร์เพื่อให้ตัวเองรอดคดี และล่อให้ปรินเตอร์ออกมาจัดการกับหลี่ จากนั้นตำรวจก็จะเข้าไปรวบตัวปรินเตอร์อีกที ในขณะที่กำลังพูดกันอยู่ เหยียนเหวิน อดีตคนรักของหลี่พร้อมกับทนายส่วนตัวก็เดินทางมาที่สำนักงาน เพื่อประกันตัวเขาออกไป แต่ตำรวจไม่สามารถให้ประกันตัวหลี่ได้เพราะเขาได้กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมทนายเลยบอกว่าเขาไปตรวจดูแลบที่ตรวจ ดี เอ็น เอ ของหลี่มาแล้วซึ่งหลักฐานทั้งหมดเป็นหลักฐานเท็จหรือก็หมายความว่าตำรวจจงใจยัดข้อหาฆ่าคนตายให้หลี่แต่ฝั่งตำรวจเองก็ยังคงยืนยันว่านี่เป็นหลักฐานของจริงและด้วยเหตุผลที่ขัดแย้งกันตำรวจจึงยื่นข้อเสนอว่าถ้าหลี่ยอมบอกข้อมูลทั้งหมดของปรินเตอร์พวกเขาก็จะยอมให้ประกันตัวเหยียนเหวินได้ยินดังนั้นเธอก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเลยยอมรับข้อเสนอไปในห้องสอบปากคำเหยียนเหวินกับหลี่ก็ได้พบกันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานานเพราะหลังจากที่ทั้งสองแยกทางกันไปเหยียนเหวินก็ได้มีคนรักใหม่และกำลังจะแต่งงานกันแต่คนรักของเธอก็ถูกปรินเตอร์ฆ่าตายเธอก็เลยอยากรู้เช่นกันว่าปรินเตอร์คือใครโดยเธอจะนั่งฟังการสอบปากคำด้วยพอหลี่ได้ยินคนรักเก่าพูดแบบนั้นเขาก็เลยยอมเล่าเรื่องของปรินเตอร์ให้ฟังแต่โดยดีเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อสองปีก่อนหลี่เขาเป็นจิตรกรที่วาดรูปปลอมขายนั่นก็คือการวาดรูปก๊อปปี้ของคนอื่นนั่นเองส่วนเหยียนเหวินนั้นเธอเป็นจิตรกรสาวฝีมือดีที่กำลังจะมีงานนิทรรศการรูปวาดของเธอที่หอศิลปะเร็วๆนี้ซึ่งแตกต่างจากหลี่ที่ไม่สามารถขายรูปของตัวเองได้เลยสักชิ้นมาตลอดสิบปีเพราะไม่มีใครสนใจงานของเขาเลยและมองว่าเป็นงานที่ไร้คุณภาพเหยียนเหวินเธออยากจะให้งานของแฟนตัวเองได้รับจัดแสดงด้วยเธอเลยบอกกับชายที่เสนอตัวเป็นผู้จัดการเธอว่าถ้าเขาไม่สนใจงานของหลี่เธอก็จะไม่ยอมให้เขาเป็นผู้จัดการซึ่งบทสนทนาที่ทั้งคู่คุยกันหลี่ที่แอบฟังอยู่ก็ได้ยินทั้งหมดเขาเลยแอบไปคุยกับผู้จัดการคนนั้นว่าให้รับงานของเหยียนเหวินไปจัดแสดงได้เลยโดยไม่ต้องสนใจงานของเขาเนื่องจากหลี่ไม่อยากให้เธอทิ้งความฝันของตัวเองเพราะเขาจากนั้นหลี่ก็โกหกกับเหยียนเหวินว่างานของตัวเขาเองนั้นมีคนซื้อไปหมดแล้วนั่นก็เพื่อให้เธอได้จัดงานแสดงของตัวเองได้อย่างสบายใจวันหนึ่งขณะที่หลี่กำลังวาดรูปปลอมเพื่อนำไปขายที่ร้านขายของเก่าอยู่นั้นเหยียนเหวินก็ได้ไปเจอกับรูปวาดของหลี่ที่เขาโกหกว่าขายไปแล้วนั่นจึงทำให้เธอได้รู้ว่าเขาโกหกเรื่องที่ขายรูปภาพได้ในวันงานจัดแสดงผลงานศิลปะของเธอเหยียนเหวินเลยได้ตัดสินใจเอารูปภาพของหลี่ชิ้นหนึ่งไปจัดแสดงร่วมด้วยซึ่งมันเป็นรูปเดียวที่หลี่วาดโดยไม่ได้ก๊อปงานของคนอื่นแต่ใช้ลายเส้นของจิตรกรชื่อดังสี่คนมาใส่รวมกันส่วนรูปปลอมที่หลี่ขายให้กับร้านขายของเก่าเมื่อครั้งนั้นมันก็ดันไปสะดุดตาปรินเตอร์เข้าซึ่งภาพปลอมที่หลี่วาดมันก็เหมือนกับของจริงจนแยกไม่ออกนั่นจึงทำให้ปรินเตอร์รู้สึกสนใจและอยากจะเจอหลี่ขึ้นมาเจ้าของร้านขายของเก่าเลยบอกปรินเตอร์ไปว่าตอนนี้หลี่อยู่ที่งานจัดแสดงปรินเตอร์จึงมุ่งหน้าไปที่งานแล้ววิจารณ์ภาพวาดของหลี่ที่เหยียนเหวินนำมาขึ้นแสดงแบบเสียหายๆจนเหยียนเหวินที่ฟังอยู่รู้สึกทนไม่ได้แล้วไล่ตะเพิดปรินเตอร์ออกจากงานไป หลีที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาก็เลยรีบตามไปขอโทษปรินเตอร์ปรินเตอร์เลยบอกหลีไปว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรเพราะเขามาที่นี่ก็เพราะอยากจะมาเจอหลีนั่นแหละโดยปรินเตอร์จงใจวิจารณ์งานของหลีเพื่อให้เขาแสดงตัวออกมานั่นเองหลังจากนั้นทั้งสองก็ไปนั่งคุยเรื่องงานวาดภาพปลอมของหลีด้วยกันซึ่งปรินเตอร์ก็ได้บอกกับหลีว่าเขาอยากให้หลีมามีส่วนร่วมในการวาดภาพเสมือนจริงและเขาจะทำให้ภาพปลอมที่หลีวาดนั้นมีคุณค่ายิ่งกว่าภาพจริงซะอีกเมื่อพูดจบเขาก็ทิ้งนามบัตรไว้ให้กับหลีแล้วขอตัวกลับหลังจากคุยกับปรินเตอร์เสร็จหลีก็กลับไปยังงานแสดงซึ่งมันก็เหลือแค่เพียงรูปภาพของเขาแค่เพียงภาพเดียวเท่านั้นที่ขายไม่ออกในวินาทีนั้นหลีเลยได้ตัดสินใจบางอย่างเขาเลยบอกกับเหยียนเหวินไปว่าเขาจะไม่ทำงานนี้อีกแล้วพร้อมกับหยิบไฟแช็กขึ้นมาเผาภาพวาดนั้นทิ้งและเดินจากไปเพื่อมุ่งหน้าไปหาปรินเตอร์เช้าวันต่อมาเมื่อปรินเตอร์กับหลีได้มาเจอกันปรินเตอร์ก็บอกกับหลีว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คือการผลิตแบงค์ปลอมและเขาอยากจะให้หลีมาช่วยในการวาดภาพแบงค์ปลอมที่เขาขายนั่นเองซึ่งตระกูลของเขาทำมาสามรุ่นแล้วและยังไม่เคยถูกจับได้เลยสักครั้งเมื่อหลีได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาเลยตอบปฏิเสธที่จะรับงานแล้วกลับไปหาเหยียนเหวินที่บ้านแต่เมื่อมาถึงเขาก็ได้เห็นว่าเหยียนเหวินกำลังเตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศเพื่อสานต่อความฝันของตัวเองที่อยากจะเป็นจิตรกรชื่อดังหลีที่แอบดูเธออยู่ห่างๆก็เลยตัดสินใจกลับไปหาปรินเตอร์อีกครั้งแล้วตกลงที่จะร่วมงานกับเขาปรินเตอร์เลยสัญญากับหลีว่าหลังจากที่งานเสร็จแล้วเขาจะช่วยหลีตามเหยียนเหวินกลับมาเองจากนั้นปรินเตอร์ก็ได้แนะนำให้หลีรู้จักกับทีมงานหลักซึ่งประกอบไปด้วยลุงแวนที่มีหน้าที่เป็นช่างทำแม่พิมพ์โดยเขาได้เปิดร้านขายของเก่าบังหน้าคนต่อมาก็คือสาวที่เป็นแอดมินของกลุ่มแล้วก็มีบอดี้การ์ดอีกหนึ่งคนและคนส่งของอีกหนึ่งคนพวกเขาคุยกันว่าจะทำแบงค์ปลอมหนึ่งร้อยดอลลาร์ที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกากำลังจะออกใหม่ในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งกระบวนการนั้นมันยากมากๆเพราะรายละเอียดในแต่ละรูปมีเยอะขึ้นไหนจะเรื่องสีและกระดาษที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปยังโรงพิมพ์ส่วนตัวของปรินเตอร์แล้วหลีก็เริ่มลงมือวาดภาพเหมือนที่จะใช้เป็นต้นแบบในการพิมพ์ขึ้นมาอย่างขมักเขม้นทุกอย่างนั้นดำเนินไปได้ด้วยดีจนเขาสามารถวาดภาพที่เสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาได้อย่างไม่มีที่ติวันหนึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังเล่นเกมทายกันว่าภาพไหนคือภาพจริงหรือภาพปลอมหลีที่มีส่วนร่วมในการทายก็บอกกับทุกคนว่าภาพนี้คือภาพจริงซึ่งนั่นก็คือคำตอบที่ถูกต้องนอกจากนี้เขายังอธิบายให้เพื่อนร่วมทีมฟังถึงการวาดภาพแบบศิลปะจีนที่ใช้กระดาษที่ลอกได้สามชั้นปรินเตอร์ที่ฟังอยู่เลยผุดไอเดียขึ้นมานั่นก็คือเขาจะใช้กระดาษสามแผ่นในการทำแบงค์หนึ่งชิ้นโดยกระดาษแผ่นกลางจะใช้ลูกตุ้มเหล็กรีดจนกลายเป็นลายน้ำจากนั้นก็ใช้อีกสองแผ่นมาประกบและนั่นมันจะทำให้ได้แบงค์หนึ่งร้อยดอลลาร์ที่มีลายน้ำอยู่ด้านในเหมือนกับแบงค์ของจริงเลยทีเดียวด้วยไอเดียบรรเจิดนี้เลยทำให้พวกเขา สามารถเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่สองนั่นก็คือการทำแม่แบบทุกคนทำงานกันอย่างหนักลองผิดลองถูกจนเวลาล่วงเลยไปถึงสองเดือนและในที่สุดพวกเขาก็สร้างแม่แบบที่สมบูรณ์ออกมาได้สำเร็จในการทำงานหลีจะได้คลุกคลีกับลุงแว่นบ่อยมากนั่นเลยทำให้ทั้งสองคนสนิทกันอย่างรวดเร็วลุงแว่นเลยเล่าเรื่องครอบครัวของตัวเองให้ฟังว่าเขามีลูกสาวอยู่ห้าคนซึ่งครอบครัวก็เข้าใจว่าเขาเปิดร้านขายของเก่าเท่านั้นไม่รู้เรื่องที่เขามาทำงานผลิตแบงค์ปลอมเลยระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ปรินเตอร์ที่อยู่ด้านบนก็ตะโกนลงมาว่าพรุ่งนี้ให้เดินทางไปยุโรปกันเพราะรัฐบาลได้นำเครื่องพิมพ์เงินเก่าออกมาประมูลขายเป็นเศษเหล็กปรินเตอร์เลยตั้งใจว่าจะไปประมูลมาให้ได้เพื่อใช้เป็นเครื่องพิมพ์แบงค์ปลอมของพวกเขานั่นเองและในที่สุดเขาก็สามารถประมูลซื้อมันมาได้สำเร็จแค่เพียงเอาไปซ่อมนิดๆหน่อยๆมันก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแต่ทว่าพวกเขายังขาดกระดาษไร้กรดที่จะเอามาพิมพ์เป็นแบงค์ซึ่งในตอนนั้นเองรัฐบาลก็ได้นำกระดาษเหลือใช้มาทำเป็นสมุดโทรศัพท์แถมยังสามารถหาซื้อกระดาษนั้นได้ในโรงงานขายกระดาษอีกด้วยที่สำคัญมันมีความบางที่พอเอาสามแผ่นมาประกบกันก็จะได้ความหนาเท่าของแบงค์จริงเลยปรินเตอร์กับหลี่จึงไม่รอช้ารีบเข้าไปเจรจาซื้อขายจนได้กระดาษมาเป็นจำนวนถึงห้าร้อยตันเมื่อได้วัสดุที่ต้องใช้มาแล้วพวกเขาก็เริ่มลงมือผลิตแบงค์ปลอมกันทันทีซึ่งผลงานที่ออกมาก็เรียกได้ว่าเหมือนจริงมากๆแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังขาดสิ่งสุดท้ายอันสำคัญที่จำเป็นต้องใช้ในการผลิตนั่นก็คือน้ำหมึกเปลี่ยนสีที่ไม่สามารถทำขึ้นเองได้วันหนึ่งขณะที่ปรินเตอร์กับหลี่กำลังขับรถมุ่งหน้าไปจุดหมายปลายทางโดยที่หลี่ยังไม่รู้ว่าคือที่ไหนอยู่นั้นจู่ๆปรินเตอร์ก็หยุดรถแล้วสั่งให้หลี่ใส่เสื้อเกราะให้เรียบร้อยเมื่อพูดจบเขาก็ลงจากรถแล้วตรงเข้าไปปล้นหมึกเปลี่ยนสีจากรถของธนาคารที่กำลังขนส่งอยู่บนถนนไฮเวย์ในประเทศแคนาดาซึ่งทีมงานของปรินเตอร์ได้ทำการดักปล้นอยู่ก่อนแล้วทั้งสองฝ่ายสาดกระสุนใส่กันไปมาแต่สุดท้ายปรินเตอร์และพรรคพวกก็เป็นฝ่ายชนะแล้วทำการจับตัวบอดี้การ์ดของธนาคารเอาไว้ได้ส่วนหลี่ที่ยืนสั่นด้วยความกลัวกับเหตุการณ์ตรงหน้าปรินเตอร์ก็สั่งให้เขาไปขนถังสีลงจากรถและในระหว่างที่หลี่กำลังขนถังสีอยู่นั้นเขาก็ได้เห็นบอดี้การ์ดธนาคารอีกคนแอบอยู่ในรถเข้าหลี่ทำอะไรไม่ถูกเลยยืนอึ้งอยู่แบบนั้นจนปรินเตอร์จับสังเกตได้แล้วลงมือยิงบอดี้การ์ดคนนั้นทิ้งแบบรัวๆกระสุนเลยไปโดนใส่ถังสีที่มีอยู่ในรถจนหมดเหลือเพียงถังสีที่ขนออกมาได้แค่สองถังเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้ปรินเตอร์หัวเสียเป็นอย่างมากหลังจากการปล้นเสร็จปรินเตอร์ก็จัดการระเบิดรถของธนาคารทิ้งแล้วขับรถหนีออกไปพร้อมกับทุกคนคดีการปล้นในครั้งนี้ตำรวจมาคนรักของสาวผมสั้นก็มั่นใจว่าพวกโจรต้องเป็นคนที่ทำแบงค์ปลอมอย่างแน่นอนเพราะหมึกเปลี่ยนสีเป็นสิ่งที่มีแต่พวกทำแบงค์ปลอมเท่านั้นที่ต้องการและไม่นานพวกเขาก็ได้หลักฐานบางอย่างที่สาวไปถึงตัวของแก๊งทำแบงค์ปลอมได้ซึ่งเขาทำเพียงลำพังแบบลับๆไม่ให้ใครรู้ว่าแล้วเขาก็มุ่งหน้าไปสำรวจที่ร้านขายของเก่าของลุงแว่นทันที ซึ่งตำรวจมามีเพื่อนที่เป็นลูกค้าเก่าของลุงแว่นอยู่ด้วยคนหนึ่งเขาเลยวางแผนใช้โอกาสนี้ในการเข้าถึงตัวปรินเตอร์ได้ง่ายขึ้นโดยไม่รู้เลยว่ามีสาวผมสั้นแอบดูอยู่ห่างๆทางด้านปรินเตอร์ที่ได้สีมาแล้วเขาและพรรคพวกก็เริ่มลงมือทำงานกันต่อจนได้แบงค์ปลอมที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาซึ่งมันถูกเรียกว่าแบงค์ซูเปอร์ดอลลาร์จากนั้นพวกเขาก็นำแบงค์ปลอมที่ผลิตออกไปขายให้กับผู้ซื้อทั่วโลกทุกคนต่างยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้เป็นอย่างมากยกเว้นหลี่ที่ดูไม่ค่อยอินกับการเฉลิมฉลองสักเท่าไหร่เนื่องจากเขารู้สึกไม่ดีกับการปล้นและฆ่าคนเพื่อให้ได้หมึกเปลี่ยนสีมานั่นเองจนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่พวกเขาเดินทางไปซื้อขายที่ประเทศลาวนั้นหลี่ก็เหลือบไปเห็นรถคันหนึ่งของชาวบ้านที่จอดอยู่มันเป็นรถที่เปลี่ยนสีได้ซึ่งเป็นสีสูตรเดียวกันกับที่ใช้ในการทำธนบัตรหลี่เลยนำไอเดียนี้มาใช้กับการผลิตหมึกเปลี่ยนสีขึ้นมาโดยเขาลงมือผสมสีเองทุกขั้นตอนจนได้สีที่ใช้ในการทำแบงค์ได้สำเร็จและนั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องไปปล้นหรือฆ่าใครอีกแล้วแต่สามารถผลิตหมึกเปลี่ยนสีขึ้นมาได้เลยนั่นเองและตอนนี้หลี่ก็ได้สั่งสีที่ว่ามาเพิ่มแล้วถ้ากลับไปฮ่องกงเมื่อไหร่เขาก็จะทำการผสมมันให้เสร็จก็ถือว่าเป็นอันเสร็จงานนี้ระหว่างที่ปรินเตอร์กำลังเจรจาซื้อขายกับลูกค้าอยู่นั้นหลี่ก็ไปสะดุดตากับเซี่ยวชิงผู้ชำนาญการปลอมแปลงธนบัตรของฝ่ายลูกค้าเข้าเพราะเธอมีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับเหยียนเหวินเป็นอย่างมากจนทำให้หลี่ไม่อาจละสายตาจากเธอไปได้กระทั่งเธอเดินลับสายตาไปรุ่งเช้าปรินเตอร์กับหลี่ก็เดินทางไปที่สามเหลี่ยมทองคำเพื่อทำการซื้อขายแบงค์ปลอมให้กับเพื่อนของพ่อปรินเตอร์กันต่อปรินเตอร์ชื่นชมฝีมือในการทำงานของหลี่มากเขาเลยเอ่ยปากชมหลี่ออกมาพร้อมกับบอกว่าเขาซื้อรีสอร์ทส่วนตัวให้กับหลี่เรียบร้อยแล้วเพื่อที่หลังจากจบงานนี้จะได้ให้หลี่กับเหยียนเหวินได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นั่นเมื่อถึงที่หมายปรินเตอร์ก็ยัดเครื่องจุดระเบิดใส่มือของหลี่แล้วบอกว่าเมื่อเขาให้สัญญาณก็ปล่อยทันทีซึ่งมันเป็นระเบิดแบบเดียวกันกับตอนที่ไปปล้นสีเมื่อครั้งก่อนและนั่นมันก็สร้างความตกใจให้หลี่เป็นอย่างมากแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมทำตามที่ปรินเตอร์สั่งแต่โดยดีจากนั้นปรินเตอร์ก็ไปพูดคุยเรื่องซื้อขายแบงค์ปลอมกับลุงผู้นำกองทัพอิสระหรือก็คือเพื่อนของพ่อปรินเตอร์ซึ่งการซื้อขายครั้งนี้ไม่ราบรื่นเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะลุงผู้นำบอกว่าครั้งนี้เขาจะจ่ายเพิ่มขึ้นให้อีกครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากนี้ในระยะเวลาครึ่งปีปรินเตอร์กับพรรคพวกต้องทำงานอยู่ที่นี่เพื่อสอนวิธีการทำแบงค์ปลอมให้กับลูกน้องของเขาด้วยปรินเตอร์เลยแสยะยิ้มเบาๆออกมาแล้วเดินไปกระซิบใกล้ๆลุงผู้นำว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำการซื้อขายแต่มาเพื่อล้างแค้นลุงผู้นำที่สั่งฆ่าพ่อของเขาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วต่างหากเมื่อพูดจบปรินเตอร์ก็เปิดเสื้อเผยให้เห็นระเบิดที่เรียงรายอยู่เต็มตัวแล้วเขาก็ตะโกนบอกหลีว่าให้ปล่อยเครื่องจุดระเบิดที่อยู่ในมือได้เลยโดยที่กลไกของมันก็คือเมื่อปล่อยตัวเครื่องให้คลายออกระเบิดก็จะทำงานทันที ตอนแรกหลีก็ไม่กล้าแต่พอโดนกดดันหนักเข้าเขาจึงยอมทำตามที่ปรินเตอร์บอกทว่าระเบิดที่ติดตามตัวของปรินเตอร์เป็นเพียงแค่กลลวงเท่านั้นเพราะหลังจากที่หลีปล่อยมือระเบิดที่ปรินเตอร์ได้แอบมาติดตั้งไว้กลางค่ายก็ระเบิดออกมาทันทีจนทำให้ที่นั่นเกิดความวุ่นวายขึ้นแล้วพรรคพวกของปรินเตอร์ที่ซุ่มอยู่บริเวณนั้นก็ตามมาสมทบทั้งสองฝ่ายสาดกระสุนใส่กันไปมาอย่างดุเดือดระหว่างที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนอยู่นั้นหลีก็เห็นเซี่ยวชิงสาวหน้าตาคล้ายเหยียนเหวินที่อยู่ที่นี่ด้วยกำลังถูกไฟคลอกเขาเลยรีบเข้าไปช่วยเธอออกมาและแล้วผลสุดท้ายในการต่อสู้ครั้งนี้ฝั่งของปรินเตอร์ก็เป็นฝ่ายชนะพวกเขาฆ่าฝ่ายตรงข้ามจนตายเรียบการล้างแค้นที่เฝ้ารอมานานได้บรรลุผลสักทีส่วนเซี่ยวชิงที่หลี่ช่วยมาได้เขาก็พาเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งใบหน้าของเธอได้รับความเสียหายหลายแห่งเลยต้องศัลยกรรมหน้าใหม่แต่ก็ยังคงมีเค้าโครงเดิมอยู่จากนั้นปรินเตอร์ที่นั่งอยู่ข้างๆก็เดินเข้ามาแล้วยื่นพาสปอร์ตใหม่ให้กับเธอพร้อมทั้งบอกว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เธอแล้วและชื่อใหม่ของเธอนั้นก็คือเหยียนเหวินนั่นเองหลี่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ที่ปรินเตอร์ชอบทำอะไรตามใจแบบนี้ไม่กี่วันต่อมาหลี่ก็ได้ไปชมงานนิทรรศการภาพวาดของเหยียนเหวินแฟนเก่าของเขาซึ่งเซี่ยวชิงเองก็ไปด้วยเช่นกันและเมื่อเธอเห็นรูปถ่ายของเหยียนเหวินที่ติดอยู่ในงานเธอก็รู้ทันทีว่าทำไมหลี่ถึงตัดสินใจช่วยเธอนั่นก็เพราะว่าเธอมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับเหยียนเหวินนั่นเองระหว่างนั้นปรินเตอร์ที่มาในงานก็เดินมาหาหลี่แล้วบอกว่าเขาซื้องานวาดของเหยียนเหวินไว้ทั้งหมดแล้วและงานทั้งหมดจะถูกส่งไปที่รีสอร์ทที่เขาซื้อไว้ให้หลี่ด้วยถ้าเหยียนเหวินรู้เรื่องนี้เธอต้องดีใจแน่ๆซึ่งปรินเตอร์ก็ตั้งใจทำแบบนี้เพื่อให้เหยียนเหวินรู้สึกซึ้งใจแล้วกลับมาคบกับหลี่อีกครั้งโดยจะทำเป็นว่าหลี่คือคนที่ซื้อรูปภาพของเธอทั้งหมดนั่นเองทว่าในตอนนั้นเหยียนเหวินกับคู่หมั้นของเธอก็เดินผ่านมาพอดีนั่นเลยทำให้ทั้งสามได้รู้ว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับคนรักใหม่ของเธอเร็วๆนี้หลี่ที่รู้สึกรับไม่ได้เขาเลยรีบเดินออกจากงานไปทันทีพร้อมกับเซี่ยวชิงส่วนปรินเตอร์เองเขาก็รู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมากที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคิดเอาไว้วันต่อมาหลี่และปรินเตอร์รวมถึงพรรคพวกคนอื่นๆก็ขึ้นเรือเดินทางไปขายแบงค์ปลอมให้ลูกค้าที่อยู่บนเรืออีกลำซึ่งจอดรออยู่แถวกลางทะเล ระหว่างที่กำลังเดินทางปรินเตอร์ที่รู้ว่าหลี่จะวางมือจากการทำธุรกิจนี้แล้วไปใช้ชีวิตด้วยกันกับเซี่ยวชิงสองคนเขาก็เริ่มมีปากเสียงกับหลี่จนถึงขั้นเกือบลงไม้ลงมือแต่ปรินเตอร์ก็ยับยั้งชั่งใจแล้วบอกกับหลี่ว่าถ้าหลี่ทำสีเสร็จเมื่อไหร่ก็ไปจากเขาได้เลยโดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆและแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดนัดพบพอดีการซื้อขายแบงค์ปลอมจึงได้เริ่มขึ้นและลูกค้าที่มาวันนี้ก็คือตำรวจหมาที่ปลอมตัวมานั่นเองเขาสามารถแทรกซึมเข้าไปอยู่ในแวดวงธุรกิจทำแบงค์ปลอมได้อย่างแนบเนียนซึ่งการเจรจาค้าขายก็ได้จัดขึ้นบนเรือที่มีสาวๆคอย entertain ในตอนนั้นเองตำรวจหมาก็ได้สังเกตเห็นว่าสาวผมสั้นแฟนของเขาได้ปลอมตัวเป็นหนึ่งในหมู่สาวๆที่เข้ามาที่นี่เหมือนกันเขาเลยเข้าไปคุยกับเธอด้วยความเป็นห่วงเพราะสิ่งที่เธอทำมันอันตรายเกินไป แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้พูดคุยอะไรกันก็มีคนแจ้งเข้ามาว่าปรินเตอร์เดินทางมาถึงแล้วตำรวจมาเลยต้องแยกตัวออกไปก่อนแต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังเพราะปรินเตอร์ไม่ได้มาเจอเขาด้วยตัวเองแต่ส่งสาวที่เป็นแอดมินมาแทนเนื่องจากปรินเตอร์เป็นคนที่ระวังตัวสูงและเข้าถึงยากจากนั้นสาวแอดมินที่เดินทางมาถึงก็โยนโทรศัพท์มือถือให้เขาแล้วบอกว่าปรินเตอร์จะติดต่อกลับมาที่โทรศัพท์เครื่องนี้ในภายหลังเมื่อสาวแอดมินกลับมาที่เรือของปรินเตอร์ปรินเตอร์ก็มีความสงสัยในตัวของตำรวจมาแล้วก็ถามกับเธอว่าลูกค้าคนนี้ไว้ใจได้จริงๆหรอเธอก็เลยตอบไปว่าคนคนนี้ไว้ใจได้อย่างแน่นอนเพราะลูกค้าเก่าของลุงแว่นเป็นคนแนะนำมาเองและพอพูดถึงลุงแว่นปรินเตอร์ก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ว่าเขาเคยเห็นลุงแว่นใช้เงินปลอมซื้อนาฬิกาโบราณที่แคนาดามาก่อนซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์เพราะปรินเตอร์ได้ตั้งกฎของกลุ่มอย่างเข้มงวดว่าห้ามทุกคนในแก๊งใช้แบงค์ปลอมที่ทำขึ้นโดยเด็ดขาดเนื่องจากจะทำให้เป็นจุดที่ตำรวจสามารถสาวมาถึงตัวทุกคนได้โดยง่ายถ้าใครฝ่าฝืนต้องมีโทษสถานหนักนั่นก็คือถูกฆ่าตายยกครัวนั่นเองเมื่อเสร็จจากการพบลูกค้าหลี่ที่เดินทางมาถึงโรงงานก่อนก็รีบไปบอกให้ลุงแว่นหนีไปเพราะปรินเตอร์กำลังมุ่งหน้ามาที่นี่แล้วแต่ยังไม่ทันที่ลุงแว่นจะได้หนีปรินเตอร์ก็มาถึงที่นี่พอดีแล้วใช้ปืนยิงลุงแว่นแบบรัวๆสามนัดจนตายคาที่ส่วนหลี่ที่มองดูอยู่ด้วยความเสียใจเขาก็ปรีเข้าไปหาปรินเตอร์ด้วยความโกรธแต่ด้วยความไม่ประสีประสาของเขาหลี่เลยถูกปรินเตอร์ซัดเข้าไปหนึ่งทีจนเลือดกลบปากและสลบไปจากนั้นปรินเตอร์และพรรคพวกก็เผาโรงงานนั้นทิ้งแล้วย้ายไปทำงานกันที่อื่นเพราะที่นี่ถือว่าไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วหลังจากที่ขับรถออกมาจากโรงงานปรินเตอร์ก็ได้ติดต่อกับตำรวจมาเพื่อทำการซื้อขายแล้วก็ได้นัดเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่นั่นปรินเตอร์ได้ให้พรรคพวกคอยให้การคุ้มกันเขาเป็นอย่างดีเมื่อตำรวจมาที่ปลอมตัวเดินทางมาถึงเขากับปรินเตอร์ก็พูดคุยทำความรู้จักกันเมื่อเจรจาซื้อขายกันไปสักพักปรินเตอร์ก็สั่งให้หลี่ที่นั่งอยู่ใกล้ๆหยิบบางอย่างจากกระเป๋าใบหนึ่งออกมาและพอหลี่เปิดมันออกมาก็พบว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นคือปืนหนึ่งกระบอกซึ่งนั่นมันหมายความว่าปรินเตอร์รู้เรื่องที่ลูกค้าคนนี้คือตำรวจปลอมตัวมาเพื่อล่อซื้อเขาเขาเลยตั้งใจให้หลี่ใช้ปืนนั้นฆ่าตำรวจมาซะแต่หลี่ที่เห็นสถานการณ์เป็นแบบนั้นหน้าของเขาก็เริ่มถอดสีแล้วทำอะไรไม่ถูกตำรวจมาที่จับสังเกตได้รวมถึงเห็นเงาสะท้อนของปืนเขาก็รีบเข้าไปแย่งปืนออกมาระหว่างที่หลี่กับตำรวจมากำลังยื้อแย่งปืนกันอยู่นั้นปรินเตอร์ที่เห็นว่าหลี่คงไม่สามารถฆ่าคนได้ลงเขาเลยตัดสินใจใช้ปืนของตัวเองยิงใส่ตำรวจมาจนตายคาที่พร้อมกับพูดว่าเขาผิดหวังในตัวหลี่มากแต่ถึงอย่างนั้นเขาจะลองให้โอกาสหลี่อีกครั้งเมื่อพูดจบปรินเตอร์ก็กระชากตัวหลี่ไปยังห้องห้องหนึ่งซึ่งในห้องนั้นมีเหยียนเหวินกับคู่หมั้นของเธอที่ถูกปรินเตอร์จับตัวไว้อยู่ทั้งสองถูกจับมัดแขนขาและโดนปิดตาเอาไว้จากนั้นปรินเตอร์ก็หยิบปืนยัดใส่มือของหลี่พลางพูดว่าถ้าหลี่อยากได้เหยียนเหวินกลับคืนมาเขาก็ต้องฆ่าคู่หมั้นของเธอทิ้งพร้อมกับบังคับให้หลี่ยิงปืนไปที่คู่หมั้นคนนั้นแต่หลี่ที่กลัวมากและทนไม่ไหวอีกต่อไป เลยหันกระบอกปืนมาที่ปรินเตอร์แทน สิ่งที่หลีทำมันทำให้ปรินเตอร์รู้สึกฉุนสุดๆ ปรินเตอร์เลยหยิบปืนของตัวเองหันไปที่หลีบ้าง ก่อนจะยิ้มเยาะออกมาแล้วพูดว่าหลีไม่กล้ายิงเขาหรอก ซึ่งหลีก็ไม่กล้ายิงจริงๆอย่างที่ปรินเตอร์พูด ปรินเตอร์เลยจัดการยิงไปที่คู่หมั้นของเหยียนเหวินแทนจนเขาตายไป หลีที่กลัวว่าเหยียนเหวินจะโดนลูกหลงไปด้วย เขาเลยรีบเข้าไปในห้องปิดประตู แล้วกระโจนเข้าไปกอดตัวเธอเอาไว้ ส่วนปรินเตอร์กับพรรคพวกที่อยู่ด้านนอก ก็กระหน่ำยิงใส่ห้องนั้นแบบรัวๆแบบไม่มีท่าทีว่าจะหยุด เซี่ยวชิงที่เห็นท่าไม่ดี เลยใช้โอกาสที่ทุกคนไม่ทันได้ระวังตัว เอามีดเสียบไปบริเวณหลังของสาวที่เป็นแอดมิน แล้วบังคับปืนที่สาวแอดมินถืออยู่ กราดยิงไปที่พรรคพวกคนอื่นๆจนทุกคนตายไปกันหมด เหลือเพียงปรินเตอร์ที่รอดชีวิต แต่อาการก็สาหัสเช่นกัน ส่วนหลี่ที่ช่วยเหยียนเหวินจนเธอรอดชีวิตมาได้ เขาก็เล็งปืนไปที่ปรินเตอร์ที่นั่งสะบักสะบอมอยู่ด้วยมือที่สั่นกลัว ปรินเตอร์ที่เห็นแบบนั้นเลยยิ้มออกมาแล้วพูดเหมือนเดิมว่าหลี่ไม่กล้ายิงเขาหรอกพนันหนึ่งจ่ายล้านได้เลย แต่พูดยังไม่ทันขาดคำหลี่ก็ยิงใส่ปรินเตอร์ไปหลายนัดจนเขาแน่นิ่งไป หลังจากนั้นหลี่กับเซี่ยวชิงก็พากันหนีไปจากที่นี่ แล้วทิ้งเหยียนเหวินเอาไว้ เพราะไม่นานตำรวจก็คงจะมาที่นี่แล้ว วันเวลาผ่านไป ตอนนี้หลี่กับเซี่ยวชิง ทั้งสองมาอาศัยอยู่ที่รีสอร์ทที่ปรินเตอร์ซื้อให้ และเขาก็ได้เห็นข่าวจากในหนังสือพิมพ์ว่าปรินเตอร์ยังไม่ตาย เนื่องจากไม่มีใครพบศพของเขาเลย นอกจากนี้ในข่าวยังได้ระบุไว้ว่า ครอบครัวของลุงแว่นถูกฆ่าตายหมดแล้ว หลี่เลยตัดสินใจออกมาจากรีสอร์ทเพื่อตามหาเหยียนเหวินเพราะกลัวว่าเธอจะถูกปรินเตอร์ตามล่า แต่ยังไม่ทันที่จะได้ไปไหน เขาก็ถูกตำรวจจับซะก่อน เลยทำให้ต้องมาเป็นพยานให้การแบบนี้ แถมตอนที่เขาถูกตำรวจจับขึ้นรถนั้น หลี่ก็ได้บอกว่าเขาเห็นปรินเตอร์อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามของถนน ที่มองมาที่เขาแล้วถือหนังสือของเหยียนเหวินอยู่ด้วย ซึ่งหมายความว่าเหยียนเหวินกำลังตกอยู่ในอันตรายนั่นเอง เมื่อหลี่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟัง เขาก็วาดรูปพรรณสันฐานของปรินเตอร์ให้ตำรวจพร้อมกับเซ็นชื่อ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ถูกประกันตัวออกไป โดยมีเงื่อนไขว่าเขาต้องห้ามออกนอกประเทศ และให้เข้ามารายงานตัวทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่เหยียนเหวินประกันตัวหลี่ออกมาแล้ว ทั้งสองก็ได้มายังโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อพักผ่อน หลี่ค่อยๆเข้าไปกอดเธออย่างอ่อนโยนและกล่าวขอบคุณที่ช่วยเขา ในตอนแรกเหยียนเหวินเธอก็ขัดขืนหลี่เพราะยังโกรธเขาอยู่ แต่แล้วด้วยความรักที่เธอมีให้เขา บวกกับบรรยากาศ ทั้งสองเลยร่วมรักกันในที่สุด วันต่อมารูปภาพของปรินเตอร์ที่หลี่เป็นคนวาด ก็ถูกปริ้นออกมาเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ประกาศว่าเป็นผู้ต้องหา ในขณะที่สาวผมสั้นกำลังสูบบุหรี่อยู่นั้น เธอก็สังเกตเห็นตำรวจคนหนึ่ง เดินลงมาจากรถและเข้าไปในสำนักงาน ซึ่งเขามีหน้าตาที่เหมือนกับภาพที่หลี่วาด เธอจึงไม่รอช้ารีบระดมพลเข้าไปจับตัวชายคนดังกล่าวทันที เมื่อชายคนนั้นถูกจับตัวเขาก็บอกว่าตัวเองไม่ใช่ปรินเตอร์แล้วบอกชื่อกับรหัสตำรวจของเขาให้ทุกคนรู้และนั่นมันก็เป็นชื่อและรหัสจริงอย่างแน่นอนแถมเขายังบอกกับสาวผมสั้นอีกว่าเมื่อสามวันก่อนตอนที่ย้ายตัวหลี่มาที่นี่เขายังขับรถให้เธออยู่เลยหรือก็คือตำรวจทุกคนถูกหลี่หลอกเข้าอย่างจังแล้วและในตอนต้นเรื่องที่หลี่มองกระจกมองหลังจนสาวผมสั้นเอ่ยปากถามว่ามองอะไรนักหนาความจริงก็คือหลี่ไม่ได้มองหน้าเธอแต่อย่างใดแต่เขามองไปที่หน้าของตำรวจคนขับรถแล้วจดจำใบหน้าของเขาเอาไว้เพื่อใช้ในการนี้ต่างหากซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลี่ตั้งใจใช้ตำรวจคนขับรถเป็นแพ้รับบาปเพราะความจริงแล้วตัวจริงของปรินเตอร์ก็คือหลี่นั่นเองโดยเขากุเรื่องขึ้นมาว่าตัวเองเป็นลูกน้องแล้วโบ้ยความผิดให้ตำรวจคนขับรถเป็นปรินเตอร์แทนตัวเขาที่สำคัญสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งทำแบงค์ปลอมปล้นหมึกเปลี่ยนสีฆ่าคนที่สามเหลี่ยมทองคำเจรจาซื้อขายฆ่าลุงแว่นจับตัวเหยียนเหวินกับคู่มั่นรวมถึงเรื่องอื่นๆล้วนแต่เป็นฝีมือของเขาทั้งสิ้นเพียงแต่ตอนที่ให้การเขาแสดงเป็นคนอ่อนแอน่าสงสารที่ถูกปรินเตอร์ข่มเหงเท่านั้นอีกทั้งการโกหกคำโตครั้งนี้ก็เพื่อให้ตัวเองถูกประกันตัวออกมาแล้วจะได้แอบหลบหนีโดยที่ตำรวจไม่แคลงใจสาวผมสั้นที่รู้ตัวว่าตัวเองถูกหลอกก็ปรี๊ดแตกสุดๆแล้วออกคำสั่งให้ตำรวจรีบบุกไปยังโรงแรมที่หลี่พักอยู่ทันทีแถมในตอนนั้นเองพ่อของสาวผมสั้นที่เป็นตำรวจเช่นกันก็โทรมาบอกว่าตอนนี้เหยียนหวนตัวจริงเธอกำลังวาดรูปอยู่ที่มณฑลซานซีซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งของจีนโดยหลังจากที่คู่หมั้นของเธอถูกฆ่าตายเธอก็อยู่ที่นั่นมาตลอดและไม่เคยไปไหนเลยหรือนั่นก็หมายความว่าเหยียนเหวินที่มาประกันตัวหลี่ออกไปนั้นก็คือตัวปลอมนั่นเองเพราะในตอนนั้นที่หลี่ช่วยชีวิตเซี่ยวชิงจากการถูกไฟคลอกแล้วใบหน้าของเธอเสียหายหลี่เลยให้หมอทำศัลยกรรมหน้าของเธอใหม่ให้เหมือนกับเหยียนเหวินตัวจริงเพราะเขารักเหยียนเหวินตัวจริงมากเลยทำให้เซี่ยวชิงที่มีเพียงใบหน้าคล้ายๆได้กลายเป็นมีใบหน้าที่เหมือนจริงไปเลยซึ่งมันเป็นความคิดของเขาในชุดเดียวกันที่ว่าแบงค์ปลอมมีค่าเหมือนกับแบงค์จริงเหยียนเหวินตัวปลอมจึงสามารถแทนเหยียนเหวินตัวจริงได้เหมือนกันนั่นแหละส่วนเหยียนเหวินตัวปลอมหรือก็คือเซี่ยวชิงเธอก็ตกหลุมรักหลี่เข้าอย่างเต็มเป่าเพราะเขาได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้จนวันที่เธอกับหลี่ไปดูงานเทศกาลภาพวาดและได้เห็นรูปของเหยียนเหวินตัวจริงเธอเลยรู้สาเหตุที่หลี่ศัลยกรรมใบหน้าของเธอให้เป็นแบบนี้ซึ่งมันก็ทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมากในวันที่ตำรวจมาปลอมตัวมาล่อซื้อแล้วถูกหลี่ฆ่าตายไปนั้นเธอเลยจับตัวเหยียนเหวินและคู่มั่นมาแล้วบังคับให้หลี่ฆ่าเหยียนเหวินทิ้งเพื่อที่เธอจะได้เป็นเหยียนเหวินตัวจริงเพียงคนเดียวของเขาแต่ทว่าหลี่ก็ไม่ยอมเลยเกิดการยิงกราดหมู่ขึ้นจนทุกคนตายกันหมดเหลือเพียงแต่หลี่เซี่ยวชิงและเหยียนเหวินเท่านั้นที่รอดชีวิตและในวันที่หลี่ถูกจับคนที่ยืนดูอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือเซี่ยวชิงต่างหากไม่ใช่ปรินเตอร์ตัวปลอมอย่างที่หลี่บอกในตอนแรกหลี่ก็คิดว่าเซี่ยวชิงจะไม่มาช่วยเขาออกจากคุกแล้วแต่สุดท้ายเธอก็มาเพราะเธอรักเขามากจนปล่อยเขาไว้แบบนั้นไม่ได้หลังจากที่หลี่หรือก็คือปรินเตอร์ตัวจริงร่วมรักกับเซี่ยวชิงเสร็จแล้วเธอก็ถามออกไปตรงๆว่า เขารู้สึกยังไงกับเธอปรินเตอร์เลยตอบกลับมาว่าเธอเปรียบเสมือนตัวแทนของเหยียนเหวินแค่เขาจะพยายามรักเธอให้สมจริงหน่อยก็พอแล้วและตอนนี้พวกเราก็ควรจะศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าใหม่ด้วยตำรวจจะได้ตามตัวไม่ได้นอกจากนั้นปรินเตอร์ยังบอกเธออีกว่าหากคราวหน้าเธออยากให้เขาเป็นใครเขาก็จะเป็นให้บ้างเพราะจะได้ตอบแทนเรื่องที่เธอเป็นเหยียนเหวินให้กับเขาสิ่งที่ปรินเตอร์พูดมันทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูกแต่เธอก็ต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้แล้วฝืนตอบไปตามน้ำวันต่อมาขณะที่ปรินเตอร์กับเซี่ยวชิงกำลังขับเรือเพื่อหนีไปที่ฟิลิปปินส์จู่ๆเธอก็หยุดเรือแล้วบอกว่าอยากจะหยุดพักแล้วและในตอนนั้นเองสาวผมสั้นและตำรวจอีกหลายนายก็ขับเรือรวมถึงเฮลิคอปเตอร์มาล้อมทั้งสองเอาไว้เพื่อจับตัวพวกเขาเนื่องจากก่อนที่ทั้งสองจะออกจากโรงแรมเซี่ยวชิงได้แอบใส่หมายเลขเรือของพวกเขาไว้ในไฟแช็กแล้ววางทิ้งไว้เพื่อให้ตำรวจสามารถตามหาพวกเขาเจอจนสามารถล้อมเธอกับปรินเตอร์ได้ในตอนนี้ในสถานการณ์ที่คับขันปรินเตอร์จึงไปบังคับเรือเพื่อจะหนีออกไปจากที่นี่แต่ทว่าเซี่ยวชิงก็ได้ล็อกพวงมาลัยเอาไว้จนมันไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แล้วเธอก็บอกกับปรินเตอร์ว่าจะของจริงหรือของปลอมก็ไม่สำคัญขอเพียงแค่เธอกับปรินเตอร์ได้อยู่ด้วยกันก็พอเมื่อพูดจบเธอก็กดระเบิดจนเธอกับปรินเตอร์ได้ตายไปพร้อมกันในที่สุดหลังจากการตายของปรินเตอร์ผ่านไปได้ไม่นานสาวผมสั้นก็ได้ไปหาเหยียนเหวินตัวจริงที่มณฑลซานซีที่กำลังนั่งวาดรูปอยู่บนภูเขาแล้วเธอก็ยื่นรูปของปรินเตอร์ให้เหยียนเหวินดูพร้อมกับถามว่ารู้จักเขาไหมและคำตอบของเหยียนเหวินก็ทำให้สาวผมสั้นรู้ความจริงอีกอย่างนั่นก็คือเหยียนเหวินกับปรินเตอร์ไม่ได้เป็นคนรักกันเพราะเขาเป็นเพียงเพื่อนบ้านของเธอก็เท่านั้นและตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่ได้รู้เลยว่าปรินเตอร์แอบหลงรักเธออยู่ซึ่งในตอนที่ปรินเตอร์ให้คำให้การเขาโกหกกับตำรวจไปว่าเขากับเธอเป็นคู่รักกันเพราะถึงแม้ในโลกของความเป็นจริงเขาจะไม่สามารถครอบครองเธอได้แต่อย่างน้อยก็ขอให้เป็นคนรักกันในโลกที่เขาสมมุติขึ้นมาก็พอ